สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสหายหาสาระนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแอปหาเงินเข้า Wallet นะครับ อ่ะในส่วนวันนี้ผมก็จะแจกซองอังเปานะครับ เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบ บาทนะจำนวน สิบ คนนะครับ ก็จะเป็นแบบสุ่มนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เยอะอะไรนะครับ แต่ว่า หลังจากผมลงคลิปแล้วประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีเดี๋ยวผมจะ โพสต์ ลงในส่วนของ คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะ อ่ะโอเคในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราโหลดมาแล้วนะครับ อ่ะมันก็ให้ อ่ากดค้างไว้นะครับ มันปั่นสล็อตตรงนี้นะครับ อ่ะมันก็จะมีพวกเพชรเนี่ยมันจะหมุนมานะครับ อ่ามันจะ ให้เราดูโฆษณานะครับ แล้วก็รับเงินนะครับ อ่าภารกิจ เจ็ด วันเนี่ย ตัวนี้ก็รู้สึกว่าเราจะทำยากนะ ผมคิดว่าทำ ทำไม่ได้เลยนะครับ ก็คือวันที่ เจ็ด นะ ของผมก็เชิญเพื่อนไม่ถึง สองร้อย คนนะฮะ ผมก็เลยไม่ได้พิสูจน์นะ ถ้าถึง สองร้อย คนค่อยมาพิสูจน์อีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าคนปกติเล่นเนี่ย ให้เชิญเพื่อนผมว่าทำไม่ได้ครับ เพราะว่าวันที่ เจ็ด เชิญเพื่อน สองร้อย คน ดูโฆษณา สองพัน คลิปเนี่ยพอโอเคอยู่พอทำได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่าอีกอันนึงก็จะเป็น ลืมบอกไปเราสมัครมาใหม่เนี่ยคลิกตรงนี้นะครับ หรือว่าตรง Wallet นี้นะ เราสมัครใหม่เนี่ยเราสามารถถอนได้เลยนะครับ ก็คือ สิบห้า สตางค์นะครับ เข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ย กดรับรางวัลไป แล้วก็กรอกเบอร์ Wallet นะครับของเราไป จะได้ สิบห้า สตางค์นะครับ กดถอน อ่ะเรียบร้อยนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็ให้เช็คอินนะครับ เช็คอินเนี่ยถ้ามี สิบห้า เพชรสามารถถอนได้ อ่าสิบห้า สตางค์วันละ สอง ครั้งนะครับ แต่ว่าแอปนี้ผมยังไม่พิสูจน์ลองถอนดูนะครับว่ามันยังจะค้างอยู่ไหม เพราะว่าบางแอปที่ผมเล่นมาก็คือถอนไป สิบห้า สตางค์สองรอบปุ๊บ แล้วตัวนี้มันก็หายไปนะครับ มันจะเหลือตัวแค่ สามร้อย เลยนะครับ ตัวนี้ซึ่งเราต้องต้องใช้ สาม สามหมื่น เพชรเลยนะครับ คือมันค่อนข้างยากนะ นะก็ประมาณนี้ อีกอันนึง ก็จะเป็นการ สะสมโบนัสในวันถัดไปนะครับ ตัวนี้ สามเหรียญเท่ากับ สาม สตางค์นะครับ วันหนึ่งเราต้องสะสมให้มันได้ถึง หก นะ เพื่อมันจะได้โบนัสในวันถัดไปนะครับ ตอนนี้ผมได้ สามจุดสามสาม ก็คือ สาม สตางค์นะครับ อ่ะ ถ้าเราอยากให้มันได้โบนัสวันถัดไปก็คืออ่ะเราจิ้มดูตรงนี้นะครับไอตัวเครื่องหมายอะไรเอ่ย ก็คือเราต้องเล่นดูโฆษณาปุ๊บเนี่ยมันจะสะสมเข้าในอ่างของเรานะครับ แล้วก็หลังจากที่เราได้ หก เหรียญหรือว่า อ่ามันคิดให้หกสตางค์เนี่ยมันจะ อ่า นำไปถอนได้นะครับ แล้วก็เวลาเราถอนปุ๊บมันก็จะหายไปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เลย โอเค ในส่วนของการเล่นเราก็มันมี bet เพิ่มขึ้นลงอยู่นะ เราเลือกเอา bet ต่ำสุดก็ได้หรือว่า bet กลางๆก็ได้นะครับ อันนี้ ผมว่ามันไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรเท่าไหร่ อ่ะ ส่วนคะแนนที่เราจะหาหายังไงนะครับ ก็ จะเป็นพวกนี้หายังไงนะครับเพชร ไอตัวเพชรที่บินไปก็กดมันก็จะได้สองอันนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะ อ่ะมันให้คลิกในส่วนของกระเป๋า อ่ะอันนี้ซึ่งผมถอนไปแล้วนะครับ อ่าถ้าเราถอนไม่ได้แนะนำให้กดเช็คอินนะครับ ก็คือการดูโฆษณาหนึ่งครั้งนะ มันจะเช็คอินให้หนึ่งวันนะครับ ก็ตามนี้ ในส่วนของสินค้า อืม สินค้าตัวนี้ผมว่าไม่ต้องแลกดีกว่าเนาะ เอ่อเรามาถอนเงินทีละสิบห้าสตางค์อะไรพวกนี้ดีกว่านะครับ ก็สะสมไปเรื่อย เดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อนนะ ว่า มันจะมีไอตัวที่กดไปปุ๊บแล้วเนี่ย มันจะได้เข้า wallet ไหมเหมือนกับตัวอื่น อันนี้เป็นการเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อน ถ้าเพื่อนๆดูโฆษณา ยี่สิบ ครั้งเนี่ย คนที่เราเชิญมา เราถึงจะได้หนึ่งบาท ยี่สิบ สตางค์ เอ้ย หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ก็ตามนี้เลย อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเล่นไปดูเรื่อยๆก่อน อ่ะเดี๋ยวผมคลิกดูเพชรให้ดูนะ ว่ามันจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ไอตัวที่เพชรบินไปบินมาเนี่ย โฆษณาขึ้นมาให้ สามสิบ วินะครับ ก็ตามปกติเลย ก็รอสักครู่นะ อ่ะโอเค รอเครื่องหมายกากบาทขึ้นมาก่อนนะครับ อาจจะได้ยินเสียงซาซานะก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่โทรศัพท์ผมหรือว่าเป็นที่ หูฟังนะครับ อ้าวกด โอเคได้ละ อันนี้ได้หนึ่งสตางค์นะเฉลี่ยนะครับได้ หนึ่งจุดสองเจ็ด ก็เล่นไปเรื่อย มันไม่มีวงกลมให้ถอนเข้า เอ่อ wallet อะไรเลยนะครับ แต่ว่าเพชรมันหมุนไปมาบ่อยนะ มันมีปรับความเร็วไหมเนี่ย อ่ะแต่ว่าตัวเพชรตัวนี้มันหมุน มาค่อนข้างบ่อยนะครับ มันบินไปมาบ่อยนะไอตัวเนี้ย ได้เมกาอ๋อเมกามีกล่องอยู่ มันก็ให้ดูโฆษณานะครับ มาดูว่ามันจะต่างจากที่เราดูปกติไหม ไอได้เมกากับตัวที่เพชรบินไปมานะครับ อันนี้แอปอะไรเนี่ย อ่ะโอเค กดกากบาทไป อ่ะ โหไม่ต่างกับเพชรที่บินไปมานะครับ อ่ะผมเหลืออีกนิดเดียวผมก็ได้โบนัสในวันถัดไปละ ผมคลิกเพชรเลยก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะโอเค ในส่วนโอ้โหมาบินมา ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ